เดี๋ยวพาไปดูหมูของพ่อนะคะ หมูค่ะ หมูเยอะแยะ หมูธรรมชาติ หมูดำนะคะ นี่ หมูเยอะเต็มไปหมดเลย กินแบบธรรมชาติ อันนี้มีกี่เล้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเล้า มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ฝั่งนี้เป็นตัวเมียฝั่งโน้นตัวผู้กำลังกินอาหาร นี่ลูกน้อย ชอบหมูมาก มันเลี้ยงหมูแล้ว เจ๊ง เอ้ย นี่มาหนูอยู่ยุมโป อนาคตข้างหน้า มาเลี้ยงหมูแบบเดอะกับผู้แน่เลย นี่ รุ่นล่าสุด มีหกตัว ให้กินแบบนี้ก่อนแล้วค่อยกินน้ำทีหลัง กินนั่นเหรอโหไปกินน้ำกันแล้ว อันนี้รุ่นสองมีเจ็ดตัว รุ่นสอง เออหมูกินน้ำแล้ว หมูกินน้ำแล้ว มีเจ้าของสองคนอยู่นี่โอ้ยไอ้หนูรู้เราที่เสียอุ้ยอุ้ยอุ้ยก็หนึ่งกลางลูกท้องก็ตัวจูก็ฮะโอ้ก็มา <laughs> ทุกวันนี้หนูตู้อยู่ยุ่มปัวลูก <laughs> เนื้อเสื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 อเนื้ออ่อนเนื้อลูกดีอนาคตข้างหน้าเนี่ยเลี้ยงหมูเลยเจ้าเจ้าเนาะโอ้เก่ง โอเก่ง อนาคตข้างหน้าของมันคงเลยนะเนี่ย เลี้ยงหมูเนาะเลี้ยงหมูไหม เลี้ยงโอ้ <laughs> เลี้ยงหมูไหม เลี้ยงเหรอ หันมาทางนี้สิ เลี้ยงหมูไหม เลี้ยงเหรอ เลี้ยงเยอะๆเลยเนาะ มีแววอย่าเลี้ยงหมูเว้ย เลี้ยงหมูไหม เลี้ยงไหม นี่ เลี้ยงเหรออู้เลี้ยงจริงเลย <laughs> เลี้ยง เลี้ยงหมูน้อยจะเขาอ่ะ เอ้ยเลี้ยงหมูเนี่ยนะ <laughs> เลี้ยงหมูเขาทวนตอนจ่อ เลี้ยง